ปัญหาภาษีแพงแก้ได้ด้วยสิ่งนี้ วันนี้นะคะ นักธุรกิจหลายๆคนเองอะค่ะที่มา private consult กับพี่นวลปรากฏว่าทิ้งต้นทุนนะคะหรือค่าใช้จ่ายกิจการไปอย่างมหาศาลบางคนนะคะ หลักสิบล้าน บางคนหลายสิบล้าน สิ่งหนึ่งอะค่ะที่ทำให้เราอะค่ะไม่ได้ใช้ต้นทุนในกิจการที่มีอยู่จริง ก็เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีวิธีการมันมีเทคนิคยังไงอะค่ะที่จะทำให้สรรพากรนะคะยอมรับเหมือนเคสของลูกศิษย์พี่นวลนะคะเคสของน้องจิ๊บซึ่งน้องจิ๊บเองค่ะได้มีโอกาสไปกู้เงินเนาะจากธนาคารในนามบุคคล เพราะว่าเพิ่งทำธุรกิจในรูปของบริษัท แล้วปรากฏว่าไปกู้เงินเป็นหลักสิบล้านเลยนะคะ คือถ้าจะเอาบริษัทไปกู้ เอาห้างไปกู้อย่างเงี้ยค่ะ มันกู้ไม่ผ่าน เพราะว่านิติบุคคลเพิ่งเปิดไปกู้แบงก์ก็ไม่อนุมัติ มันก็เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ตัวกรรมการต้องเอาเครดิตของตัวเองไปกู้ แต่เป็นการกู้เพื่อนำมาทำโรงงานใช่ไหมคะ แต่พอไม่ได้รู้เทคนิคอะค่ะ สมมุติวันนี้ไปกู้มา สิบ ล้าน สิบ ล้านเนี้ยค่ะ เวลากู้กู้มาเพื่อทำธุรกิจในนามนิติบุคคล ก็ไม่สามารถที่จะนำต้นทุน สิบ ล้าน พร้อมกับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะคะที่ต้องจ่ายให้กับธนาคารมาใช้ได้ เพราะไม่รู้หลักการ และที่สำคัญนะคะ น้องจิ๊บนี่จบอะไรรู้ไหมคะลูกศิษย์พี่นวลจบบัญชีค่ะ เพราะสิ่งที่สอนมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ในมหาลัยสอน แต่เป็นการมาเอาเทคนิคเชิงลึกอะค่ะของการเป็นอดีตข้าราชการกรมสรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปีไปใช้นะคะ สมมุติวันนี้ถ้าเพื่อนๆเองอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะกู้เงินในส่วนบุคคลของกรรมการ มาเพื่อใช้ในนามของนิติบุคคล ก็มีเทคนิคทำยังไง ให้คุณนะคะจะได้เอาต้นทุนเอาค่าใช้จ่ายของคุณมาใช้นะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำอะค่ะคุณต้องทำเป็นมติที่ประชุมเข้ามาก่อนว่าวันนี้เหตุผลที่จะต้องให้กรรมการนะคะหรือหุ้นส่วนตรงนี้ไปช่วยกู้มานะคะ ก็เพื่อกู้มาใช้กับกิจการของนิติบุคคล เพราะว่ากิจการอาจจะเพิ่งเปิดถูกไหมไปกู้ก็ไม่ผ่านแน่นอน ต้องใช้เครดิตของกรรมการตรงนี้ค่ะมาช่วย แล้วคุณก็ต้องระบุไปด้วยนะคะ ว่าวันนี้หลังจากถ้ากู้มาได้แล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ยค่ะหรือห้างเนี่ยค่ะจะเป็นคนที่จะจ่ายนะคะ ทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินต้นแทนตัวกรรมการ เพราะว่าเงินที่กรรมการกู้มาคือเงินที่เอามาใช้ในกิจการ แค่คุณนะคะทำตามเทคนิคที่บอกพวกนี้ค่ะ มันก็จะทำให้คุณนะคะสามารถนำต้นทุนที่แท้จริงในกิจการมาใช้ได้ในแบบที่สรรพากรยอมรับค่ะ และถ้าเพื่อนๆนะคะอยากได้เคล็ดลับหรือเทคนิคดีๆค่ะ ที่เป็นความลับเชิงลึกทางภาษีก็สามารถมาเจอพี่นวลนะคะใน private consult ได้ค่ะ เพราะเรื่องบางเรื่องไม่สามารถที่จะสอนออนไลน์ได้จริงๆ แต่ถ้าเจ้าของรู้นะคะ ก็ช่วยกิจการให้ไม่ต้องเสียภาษีแพงทั้งชีวิต ให้ไม่ต้องทิ้งเงินนะคะ หลายสิบล้านในกิจการ ที่เป็นต้นทุนที่คุณมีอยู่จริงไปอย่างน่าเสียดาย แต่คุณจะทำธุรกิจแบบสบายใจและเสียภาษีแบบประหยัดได้จากความรู้ที่คุณรู้ค่ะ ถ้าสนใจสามารถทักทีมงานเพื่อขอราคาพิเศษได้ค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ